ต่อไปกู้แค่ธนูละ
พี่วันพี่เข้ามาพี่
เฮ้ย
พี่วันพี่
เข้าด้วยเข้าด้วย
ผมซงจินอู hunter rank S รายงานตัวครับ
ไม่น่าเชื่อประตูไม้แค่นี้ก็ สามารถช่วยชีวิต
รอบๆนี่มันอะไรกันเนี่ย
เย็ด
ชิบหายแล้วทางกลับเรา
ประตูแตก
ทางกลับเรา
เกมแตกเกมแตกคุณต้องไปดูเกมแตกเกมแตกชิบหายแล้วคุณซองเกมแตก
ทางกลับ
กลับไงอะ
ประตูแตก
เราจะกลับยังไง
เราผมอยากกลับบ้านผมอยากกลับไปหาครอบครัว
กลับไงอะ
ผมอยากกลับบ้าน
เราจะกลับยังไง ไอ้เหี้ย
เกมแล้ว
พี่วินจุดไฟผมได้ปะจุดไฟที่ประตู
แล้วทำไมกูต้องเป็น
Nether
คนเข้ามาแล้วเกตแตกด้วย
นะ
จุดไฟที่ประตู
เนี่ย
Nether ได้ป่ะพี่
โหพี่อยู่ไกลจัดเลยเลย
โอ้โห
ชิบหายแล้ว
ผมกำลังจะร้อนตาย
เราไม่มีทางกลับออกไปแล้วก็ตายอยู่ข้างในแล้วก็ตาย
เราต้องไปเราเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเราแค่ต้องทำไฟแช็ก
ผมอยาก
เราแค่
เฮ้ย
ไปหาแม่
ต้องทำไฟแช็ก
บนหัวบนหัว
ผมอยากกลับบ้าน
บนหัว
ผมอยากกลับบ้าน
เราแค่ต้องทำไฟแช็กใจเย็นอย่าแตกตื่น
อย่าแตกตื่น
เราแค่ต้องทำไฟแช็ก
ให้ผมกลับบ้าน
เราวิธีทำยังไง
คุณ
เอาละ
ไหนคุณบอกว่าเกรดนี้เป็นเกรดแรงดี
เดี๋ยว อย่าเพิ่งเก็บ pickaxe ขึ้นมาเก็บ pickaxe ขึ้นมา
ผมไม่มีอะไรทั้งนั้น
ประตู
ใจเย็นสติสติน้องสติ
ประตู ไอ้เหี้ยเกตกูใส่เจดูส่งกู
สติน้อง
ไปกูไปออก
แล้วมึงไปเกิดไหน
น่าจะเกิดบ้านนะพี่ปกติ
โอ้เกิดบ้านเกิดบ้านเกิดบ้าน
อ๋องั้นเดี๋ยวรอยปอนเช็ครอยปอนเช็ค
อันนี้แค่พี่ตายพี่ฝากเก็บดาบไปนะ
พี่ก็โยนมาครับผมสิ
เฮีย
ไฟแช็กอยู่ไหนวะ
กูใช้ไฟเอ้ยเดี๋ยวไอปอนก็เกิดแล้วเดี๋ยวไอปอนเอา จุดไฟ
เราจะได้ออกไปแล้ว
เอามา
ทั้งเสื้อ
เราจะได้ออกไป
ทั้งธนูผมหายอ่ะธนูของดีนะ
เกตแตก เดี๋ยวกูต้องเอาไม้เอาอะไรมาไว้ทำ
เนี่ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
โอ้จกข้าวเลยตอนนี้แซ่บมาก
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยอันเนี้ยตัวนี้
เฮ้ยเดี๋ยว ไฟแช็กอยู่ไหนวะ
ตัวนี้บางวะพี่
ตอนนี้สู้ไหวเดี๋ยวพี่บล็อกให้มาพี่บล็อกให้
แต่มอนมีไฟแช็กปะ ไม่มีไฟแช็กเลย
ฟินอยู่ในบ้านกูอยู่ในกล่องล่างซ้าย
ร้อนมากเราจะตาย
พี่ชาย
อ้าวเมนมาว่าอุตส่าห์บล็อก
พี่ปอนยิงเราไปแล้วพี่ชายเขาหนีออกไปใช้ชีวิตข้างนอกแล้วเขาไม่สนใจเราแล้ว
รอตั้งนาน เอ้ยผมกำลังจะร้อนตาย อ๋อเร็วๆรีบมาช่วย
ร้อนจัง
ผมอยากกลับบ้าน
กูหาไฟแช็กไม่เจอของข้ามมันก็ไม่มีไอ้เหี้ย
ร้อนที่สุด
ผมโดน hunter ทรงจินปอนหลอกมาว่าเป็น
ไปแจ็คทำแจ็คฟินฟินฟิน ฟินอยู่
ดันแรงอี
ฟินอยู่ฟินอยู่ตรงนั้นฟินอยู่
ฟิน กูเจอฟินแล้ว
ฟินอยู่กล่อง
ผมโดน hunter หลอก
กูเจอฟินแล้วกูเจอฟินแล้ว กูเจอฟินแล้ว
พี่ปอนครับผมร้อนเหลือเกิน
ไอ้เหี้ยเอ้า
อีก30 วิ30วิตัวหนาวพี่เกิดตัวหนาวพี่เกิด
มันคราฟฟินยังไงมันต้องเรียกฟินยังไงกลายเป็นชิ้นใหญ่
มึงเอาเศษเหรอ่ะกูมีฟินเต็มๆอยู่อันนึงอ่ะ
ไหนมาฟิตเต็ม
เอาละกูว่าได้เวลาบันไซแล้ววะทุกคน
<laughs> มึงอย่าพึ่ง
โยนของ
มึงอย่าพึ่ง
โยนของไว้ในนี้
มึงต้องมีความ
ร้อน
โยนของไว้ในนี้
หวัง
เหลือ
มึงเชื่อความหวังดิ ไอ้เหี้ย
ถ้าเป็นของมันในนี้วะ
ร้อนเหลือเกิน
ไอ้
มึงเอาโซเคเซอร์มาเดี๋ยวตรงนี้
เดี๋ยวก่อนนะ
มันสวยว่า
ได้เวลา มันซ้าย
กดยูกดยู มันเอาฟินชิ้นเล็กรวมเป็นชิ้นใหญ่ไม่ได้เหรอวะ
มันซ้า ยได้ มันซ้ายต่อยกูต่อยอ่ะต่อยหน้ามึงอ่ะกูต่อยหน้ามึงกูต่อยไหนหน้ามึงก็ตายแล้วอ่ะแค่นั้นแหละ
รวมไงวะ
โอ้มอนแม่งโคตรคนไปเน่ะผมกำลังจะจารานิโมเลยวิ่งไปเลยอ่ะ
ต่อยหน้ามึงอ่ะ
ไม่ได้
แม่งผลักผมลงลาวา
เนี่ยเดี๋ยวกูคาบเอง
เอาอะไรวะไฟแช็กเหรอ
คุ ยกับคนดูหน่อยใช่เพื่อนมีไฟแช็กปะ
อ่าไฟแช็กกูไม่มีเหล็กอะดิเหล็กกูหายหมดบ้านเลย
เล็กกูมี
กูมีเหล็กอยู่
ในห้องผมเอาเลย เอาในห้องผม
ดาบกูดาบไฟกู
ไหนไหน
เหล็กกับปิ้นมีปะ
เรียบ
มีเหล็กไม่มีฟิน
อ้าว
หาฟินอยู่
พุทหน้าบ้านก็ได้นะพี่
นี่ไงไฟแช็กอยู่เนี่ยพี่ flint and steel เนี่ย
อ้าว
อ้าว
ไหนวะ
ได้อยู่ในกล่องเนี่ยผมเอามาแล้วเนี่ย
คุณตรงหลอกเรา อีกแล้วเขาหลอกเราเขาบอกว่าเป็นแรงอีแต่มันไม่ใช่
ลุงทรง ไอ้ทรง
กู
หลอก
มึงอยากรู้ไหมว่าทำไมเกตถึงแตก เพราะมีส่งจินอูเข้าไปด้วยยังไงล่ะ
เดี๋ยว
ผมเป็น เกย์
I am the hunter
อันนี้จะไป ไอ้นี่อะเอาพัดไตรปิฎกไปไอ้นี่เหรอ
โอ้ ถ้าดาบอะใช้เป็นดาบ
ไม่ได้ไปอัญเชิญพระไตรปิฎกหรอกโอ้ยโอ้โหกูยังไม่ทันได้ไปเลย
ใช้เป็นดาบ
โอ้กูกลับดีกว่าไอ้เหี้ยกลับดีกว่าเจออย่างงี้
ไอ้เวร กูยังไม่ทันได้ไปเลยเฮ้ยตัวนั้นอยากเรียนตัวนั้นอยากเรีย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 นไอมอนไอมอนมีโตเกเซอร์ปะ
โอ้มันแรงกันวะ
พี่คุณพี่ถ้าโดนตัวนั้นยิงปุ๊บมันจะ
โอเคมันจะลอยขึ้นมา
ไปดีกว่าเข้าบ้านดีกว่าพี่มันพี่รอผมด้วยพี่
เรือจะไวไปใช่
ผมวิ่งไปกู้ของมัน
ไปไอมอนโตเกเซอร์มึงอยู่กับกู
พี่คุณมีหลังพี่
ไป
ออกกูอยู่ไหนวะ มันพากูลอยไปไหนวะเนี่ยเมื่อกี้ ไม่ใช่
เอาตัวไคเซอร์ไปคนละอันเหรอพี่
นี่พี่จำจุดตายพี่ไม่ได้วะน้อง
อ้าว
กูเรียนได้แล้วกูเรียนได้แล้วกูเรียนมาแล้วกูเรียนมาแล้ว
มันลอยมั่ว
มา
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
วางบนนี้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 วางบนกระจกวางกระจกวางตรงกระจกวางกระจก
โอ้เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวกูวางบนกระจกได้แล้วกูจะล่อไปแล้ว วางของวางของ
จำไม่ได้ว่ากูตายตรงไหนชิบหายมีคุยแล้ว ด่ากูเพิ่งได้มาด้วย
เรียนได้ยังเรียนได้ยัง
จะนับจะนับจะนับ อ๋อกูเพิ่งวิ่งมาเอาของไอ้ที่
ไอ้เหี้ย double kill
เอาโซเกเซอร์ไปเรียนได้แบบ
ว้าว
เฮ้ย
ถ้าไม่มีใครใช้ชาร์จเบส3ผมขอได้ป่ะพี่
เฮ้ย
โดน
เอาไปเลยไปเลย
เอาเลยเอาเลย ขอบคุณครับ
ผมขอลองแล้วพี่มันเหลี่ยมเหวี่ยงได้ไกลขนาดไหน อ้าวไม่ขึ้นหรอ
เหล็กเหล็กเหล็กไปไหนหมดนะ
กูได้ขึ้นนกละกูได้ขึ้นนกละ มาดิบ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  เฮจิกิโยดิบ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 
เหล็กน่าจะอยู่ข้างนอก
เอาลงไหนดีนะ เอาลงไหนดีนะ มึงจะเกี่ยวกูเหรอมึงจะเกี่ยวกูอย่างนั้นเหรอ เกี่ยวกูไม่ได้หรอกไอ้นี่ เฮ้ยเฮ้ย
เอาเลยพี่ผมก็ด้วยเลยพี่
อ๋อไม่ใช่เว้ยของกูอีกแล้ว เหล็กไปไหนหมดวะกูจำว่ากูเห็นเหล็กเยอะอยู่นะ
โอ้โห ผมน้ำอ่ะ
เฮ้ย
น้ำช่วยด้วยช่วยด้วย เขาจับกดผมอ่ะ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
จ้าผมขอ
อ๋อนี่ไง อันนี้